เหรียญกษาปณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครองราชย์ 50 ปี พิธีกาญจนาภิเษกปี 2539 เนื้อทองคำ เหรียญ 25 สตางค์ หนัก 3.75 กรัม ที่ระลึกครบ 50 ปี กาญจนาภิเษกในหลวงรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2539 ด้านหน้าตรงกลางเหรียญเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระพักตร์ตรง ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ครุย ภายในขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร เบื้องล่างมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 โดยมีลายกนกคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง ด้านหลังกลางเหรียญมีตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ภายในขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ด้านซ้ายมีข้อความว่า 9 มิถุนายน 2539 ประเทศไทย เบื้องบนมีข้อความว่ากาญจนาภิเษก 50 ปี เหรียญกษาปณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญทรงคุณค่า พุทธคุณสูงยิ่ง องค์นี้เนื้อทองคำสร้างน้อยหายาก บูชาเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวอย่างมากนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ